สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามสกุณาใน Thai Overseas Channel ค่ะ วันนี้มาดามจะมาทำการ Unboxing Shopping online ค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงฤดู autumn แล้วนะคะ และอีกไม่นานก็จะเข้าสู่ช่วง winter แล้วค่ะทุกคน เพราะฉะนั้น <laughs> การช้อปปิ้งก็จะมีแต่เสื้อผ้าแบบนี้ล่ะค่ะทุกคน คือที่นี่เนาะเสื้อผ้าก็จะค่อนข้างเปลืองหน่อย เพราะว่ามันแต่ละฤดูมันก็อากาศไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อผ้าเราก็ต้องมีทั้งเสื้อผ้าช่วง summer เสื้อผ้าทั้งช่วง autumn ช่วง autumn กับสปริงนี่คือใกล้เคียงกัน เพราะว่าคือเขาไม่ได้หนาวมาก เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าก็จะเป็นแบบว่าไม่ต้องหนามาก ไม่ต้องมีถึงขั้นปิดคออย่างนี้ก็ได้ แต่พอถึงช่วงหน้าหนาวอะค่ะช่วงหิมะเสื้อผ้าก็ต้องเป็นอะไรที่แบบหนาๆเข้าไปอีกคอนี่คือต้องปิดมิดชิดเข้าไปอีกทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะที่นี่ก็จะเปลืองหน่อยเรื่องเสื้อผ้าเนาะไม่เหมือนบ้านเรา <laughs> นะคะทุกคนและอย่างที่เคยพูดไปแล้วว่าการซื้อเสื้อผ้าที่เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นคนตัวเล็กก็จะค่อนข้างยากเนาะเสื้อผ้าทั่วไปอ่ะไม่ค่อยมีปัญหา แต่เสื้อผ้าที่จะต้องออกงานจะต้องพวกเดรสพวกอะไรจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะ แต่ว่าเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เป็นไรเลย เพราะว่ามันก็ถึงแม้มันจะใหญ่เราก็ใส่เป็นเหมือนเสื้อ oversize อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ทุกคนมาดามก็สั่งซื้อเสื้อผ้าออนไลน์มาค่ะ แล้วก็จาก2ที่ด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือนี่เลยค่ะจากH&M นะคะตัวนี้แต่ว่า มาดามก็เปิดไปเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อที่จะเช็ค สภาพนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือของ จาก ASOS นะคะทุกคนก็คือตัวนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย เมื่อก่อน แรกๆมาอยู่เนาะมาดามก็ซื้อแบบว่าเสื้อผ้าดีๆ หน้าหนาวแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกแคชเมียร์พวกอะไรซึ่งมันก็แพงมาก100กว่าปอนด์นะทุกคน บางตัวก็200กว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพออยู่ไปอยู่ไปปรากฏว่า เสื้อมันก็จะเราใส่ไปมันก็จะเป็นขุยเป็นขุย เพราะมันเป็นผ้าพวกเนี้ยทุกคนแม้กระทั่งแคชเมียร์มันก็เป็นขุยเนาะเขาก็จะมีเครื่องที่แบบว่า เหมือนตัดใยตัดขุยออกอะไรแบบนี้ทุกคนแต่ว่าคือมันก็เสียดายตังค์อ่ะพอเห็นสภาพหลังๆมาดามก็เลยเฮ้ยไปเจอของซาร่าค่ะทุกคนไปเจอของซาร่าของ H&M ซึ่งมันก็ ไม่แพงแล้วก็บางครั้งส่วนใหญ่มาดามจะซื้อช่วงลด <laughs> สมมติว่า winter ปีนี้ใกล้จะหมดเขาก็จะลด เราก็ไปซื้อช่วงนั้นแหละค่ะ แล้วก็ไว้ใส่ปีหน้า โอเคมันอาจจะ เหมือนเขาว่ามันไม่เทรนด์ไม่ ตกเทรนด์นู่นนี่นั่นมาดามไม่ถือเพราะว่าเวลาเราซื้อหลังๆก็คือจะซื้อแบบเป็นสีที่พื้นฐานนะคะ มันจะได้ใส่ได้ทุกปี <laughs> นะคะ แล้วอีกอย่างเราซื้อตอนมันลดอ่ะ ถ้ามันเกิดว่ามีปัญหามันเป็นขุยเป็นอะไรก็คือไม่เสียดายตังค์มากทุกคน
และนี่เลยค่ะ นี่คือหนึ่งในรองเท้าที่ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วตอนมันลดราคานะคะ ก็คือจากราคาเดิม 100 กว่าตอนที่ซื้อมาลดเหลือ 50 ปอนด์ค่ะทุกคน รองเท้าคู่นี้คือแบบดีมากแล้วก็ชอบมาก เพราะว่าข้างในเขาเหมือนมีเป็น เขาเรียกอะไรขนแกะค่ะทุกคนมันทำให้แบบว่า อุ่นมากเวลาใส่นะคะ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องใส่ถุงเท้าแบบหนาๆก็ได้นะคะ แค่ใส่ถุงเท้าธรรมดาแล้วก็ใส่รองเท้าคู่นี้คือแบบว่าใส่สบายมาก และที่สำคัญคือเขาความที่เขามีพื้นที่สูงอะค่ะ มันก็ช่วยเพิ่มความสูงให้เรา <laughs> ดูดีเข้าไปอีกค่ะทุกคน และนอกจากนั้นจะบอกเลยว่า รองเท้าคู่นี้คือแบบเบาน้ำหนักเบามากทุกคน คือแบบว่าใส่แล้วเดินแบบสบายไม่รู้สึกแบบว่าเหนื่อยเลยนะคะ
จะบอกให้ฟังว่าปีนี้มาดามก็ซื้อแค่2ตัวนะคะ ก็คือตัวนี้แหละค่ะที่ใส่แล้ว <laughs> ป้ายยังไม่แกะออกทุกคนนะคือให้ทุกคนดูก่อน <laughs> ป้ายยังมีอยู่ ตัวนี้ก็คือซื้อมา2ตัวของ H&M ค่ะ 2ตัวรวมกันเนี่ย47 ปอนด์ ซึ่งก็ตกตัวหนึ่ง20 23 ปอนด์กว่าๆนะคะ ซึ่งดูเลยนะคะทุกคน นี่คือเป็นnormal size ของที่นี่เนาะ มาดามสั่งเป็น XS ค่ะ XS แต่ด้วยความที่ เห็นไหมแขนเขาจะยาวกว่า แล้วก็อันนี้คือเราก็ใส่เป็นเหมือน oversize ไปเลยค่ะทุกคน เพราะว่าแล้วเราก็พับขึ้นมามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วมาดามว่าตัวนี้มันก็ดีไซน์เก๋นะคะ มันมีเปิดช่องตรงนี้ได้ด้วย คือเราก็ไม่ต้องอึดอัด แล้วก็ คือ เราก็พับแขนขึ้นมานิดนึง ก็ใส่สวยแล้วอ่ะทุกคน คือมันก็โอเคเนาะ แล้วตรงเนี้ยค่ะ ข้อดีคือเขามีแบบนี้นะคะ มันเปิดตรงเนี้ย มันก็ไม่ห่อคอเราจนเกินไปนะคะ คือหรือเราจะพับลงมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ใส่สบาย แต่ที่สำคัญ <laughs> ทุกคน ที่ขำตัวเองมากเลยก็คือนี่เลยค่ะ อีกหนึ่งตัวที่มาดามซื้อมา สีต่างกันไหมทุกคน <laughs> ใครเห็นความต่างของสีมั้ง <laughs> สีจะเป็นลมค่ะ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าคือตาเรามันไม่ค่อยดีเนาะ เดี๋ยวนี้ตอนสั่งซื้อออนไลน์มีความรู้สึกว่าซื้อมาสีต่างกันเลย ปรากฏว่าเอามาสีเดียวกันเลย <laughs> แต่คือมันคนละแบบเห็นไหมคะ อันนี้คือคอเป็นคอเต่าที่จะยาวกว่าเห็นไหม คือเราก็จะพับแล้วคืออันเนี้ยช่วง winter ใส่มันจะดีไงทุกคน เพราะว่าเราพับตรงนี้มาแล้วคือมันจะห่อคอเราแบบว่าได้สบายอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยค่ะ คือเขาจะสั้นกว่านะคะ เราก็ใส่ทับแบบสมมุติเราใส่เดรสอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใส่อันนี้ทับได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนมันก็จะเป็นแบบว่าสบายสบาย คือ2ตัวเนี้ยค่ะ คือราคาอยู่ที่47 ปอนด์นะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวมาเปิดอีกอันนึง อันนี้ยังไม่ได้เปิดค่ะ แต่อันนี้คือไม่มีอะไร เพราะว่า อันนี้เป็นของ ASOS นะคะ ก็คือมาดามเห็นอันเนี้ยที่เขียนขอบปากอะทุกคน นี่ดู ที่เขียนขอบปาก แล้วคือมาดามเห็นมันมีตัวปอมๆตรงเนี้ยคือเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันน่ารักน่ารักนะคะทุกคนนี่แกะให้ดู ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ <laughs> นี่ดูเลย ใครเป็นเหมือนกันไหมคะ คือบอกว่าไม่รู้แหละ ฉันเห็นมันน่ารักดีอะไรเมื่อก่อนเปลืองตังค์มากทุกคนกับคำว่าเฮ้ยมันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยมัน so cute เอามาคือไม่ได้ใช้ไม่ได้ใส่คืออุ๊ยขอโทษค่ะ เอามาคือไม่ได้ใช้ไม่ได้ใส่แล้วก็เสียดายมากทุกคนสุดท้ายก็ต้องบริจาคไปเลยเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันน่ารักปอมๆอ่ะแล้วก็เอามาทัดหูแบบนี้ก็ได้ เนี่ยเอามาเสียบผมแบบนี้ก็ได้นะทุกคนเห็นไหมมันก็จะแบบน่ารักปอมๆ <laughs> เกี่ยวกันไหมไม่รู้ แล้วมันเป็น lip liner นี่อุ้ยตายแล้วสีไม่รู้จะ work หรือเปล่า เฮ้ยได้อยู่นะ สีได้อยู่ทุกคนสีได้อยู่ นะคะ นี่แหละ เออ <laughs> ฉันก็ไม่รู้ ที่ซื้อนี่คือเพราะไอตัวนี้ <laughs> แล้วก็ซื้อแป้งของ MAC นะคะ คือ จะบอกอะไรว่า <laughs> ซื้อแป้งของ MAC มาเพราะมันหมดแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยทุกคน อันนี้ขออนุญาตแชร์เทคนิคจากพี่คนหนึ่งนะคะ ไปเห็นใน YouTube อ่ะ แล้วคือหรือว่า TikTok จำไม่ได้แล้วนะคะ คือพี่เขาก็บอกว่า พี่เขาอายุ 50 กว่าแล้วนะคะ แล้วเขาก็ดูเขาก็แชร์เรื่อง healthy เรื่องการดูแลสุขภาพอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วมีอยู่คลิปหนึ่งเขาก็พูดถึงว่าคนอายุ 40 ขึ้นไปอะค่ะ เราไม่ต้องเปลืองเครื่องสำอางเยอะนะคะ แล้วก็อีกเพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเราอายุ 40 ขึ้นไปเราเริ่มมี ลายเส้นเส้นสาย <laughs> เราเริ่มมีเส้นสายเป็นของตัวเองนะคะ ก็คือมีเส้นสายบนใบหน้าอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราก็ไม่ต้องเขาเรียกอะไรไม่ต้องแต่งเยอะ จริงๆแล้วคือแป้งก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ แต่ว่าเมืองไทยอาจเอาไม่อยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะแต่เมืองนอกอ่ะมันได้ผลจริงๆทุกคน เอาดูหน้ามาดามนะคะ วิดีโอที่แล้วที่มาดามทำรีวิวนะคะ แล้วก็วิดีโอนี้บอกเลยว่ามาดามไม่ได้ใช้แป้งนะคะ อันนี้คือทาบำรุงและกันแดดแล้วก็รองพื้น รองพื้นก็ทาเฉพาะบางจุด แต่มาดามเป็นคนที่ถ้าทุกคนเคยเห็นจะมีฝ้าอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือมันก็นิดหน่อย แต่ก็คือมันมีความรู้สึกว่ามันดีมากทุกคนมันทำให้หน้าเราไม่แห้ง 2 ไม่มีแป้งไปตกร่อง <laughs> นะคะ แล้วมันทำให้นี่แหละคือเป็นเทคนิค คือตอนนี้ลองมาเกือบอาทิตย์แล้วค่ะ ลองมาเกือบอาทิตย์แล้วเนาะ ก็คือไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่ ระหว่างวันก็คือเช็คหน้าว่าเฮ้ยหน้าเราแห้งหรือเปล่า หน้าเรามีแป้งตกร่องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ปรากฏว่ามันดีมากเลย เพราะมันไม่มีสิ่งนี้ให้เราเห็นเลยค่ะทุกคน แล้วมาดามอ่ะก็สั่งซื้อแป้งอ่ะก่อนที่จะเจอคลิปนี้ ก่อนที่จะเจอคลิปแนะนำของพี่คนนี้ค่ะ ก็สั่งซื้อแป้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรจะเก็บไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลับเมืองไทย เพราะเราไม่รู้ว่ากลับเมืองไทยอ่ะอากาศบ้านเรามันร้อนกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าถ้าเราไม่ทาแป้งอ่ะมันจะเอาอยู่ไหม คือถ้าเราลงรองพื้นอ่ะกลัวว่ามันจะเมือก <laughs> แต่ว่าอาจจะต้องใช้แป้งช่วยก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าอยู่ที่ต่างประเทศใครอยู่ต่างประเทศนะคะ อายุ 40 บวก <laughs> ก็ ไม่จำเป็นต้องใช้แป้งก็ได้ค่ะ มาดามลองมาแล้วเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ แล้วชอบมาก มีความรู้สึกว่าไม่หนักหน้า มีความรู้สึกว่าหน้าไม่แห้ง มีความรู้สึกว่าหน้าชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลาทุกคน โอ้ดีมากเลยนะคะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดู แล้วก็ขอขอบคุณพี่คนนั้นมากเลยที่ให้คำแนะนำ แต่ก็คือไม่จำชื่อไม่ได้ต้องขอประทานอภัยด้วยจริงๆค่ะทุกคนอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่มาดามซื้อมานั่นก็คือเป็นกางเกงค่ะ เพราะว่า ล่าสุดอะคือ <laughs> เนาะมันก็นะ <laughs> ล่าสุดอะคือกางเกงที่มาดามเมียมันก็เริ่มแบบว่าตึงๆค่ะทุกคนแบบว่าคับนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเจอกางเกงตัวนี้แล้วคือแบบว่ามันน่าจะใส่สบายอะไรเงี้ยค่ะ เป็นกางเกงแบบสบายๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่แพงค่ะทุกคนรู้สึกว่าจะ ไม่ติดราคาไว้ตรงนี้อีกเหรอ ไม่มี ราคา 38 ปอนด์ค่ะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นไซส์ XS เหมือนกันค่ะ เป็นกางเกงสไตล์ธรรมดาแบบนี้นะคะ ดูเหมือนจะใหญ่นะ แต่จริงๆไม่ใหญ่ เพราะว่าสีเขาเป็นแบบนี้ แต่เขามีดีไซน์ ตัดข้างแบบนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงมาดามจะลองแล้วก็ขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะคะ แล้วก็ นั่นแหละก็ ไม่มีอะไรค่ะ ก็ปีหนึ่งอย่างที่บอกว่าอาจจะซื้อแค่ตัว2ตัวอะไรอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับว่าไอตัวที่เรามีอะรอยอันนี้มันเยอะไหม คือถึงแม้ว่าเราตัดมันออกแล้วอ่ะบางทีมันก็ยังเยอะอยู่นะคะทุกคน ก็เลยแบบว่าเนี่ยซื้อมา2ตัวเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็นะคะ ใครที่อยู่ต่างประเทศก็ส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็นั่นแหละลองไปดูบางครั้งเสื้อผ้าพวกนี้ค่ะ พวก knit เนาะพวก jumper พวกสเวตเตอร์พวกนี้คือเราไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงก็ได้ เพราะว่าถ้าเราเลือกสีให้ถูกช่วงอะค่ะ เราก็สามารถใส่ได้ทุกปี แล้วลองไปหาดูนะคะของH&M หรือของ Zara เสื้อผ้าเขาดีมากค่ะที่นี่ แต่ว่าถ้าเป็นพวกเดรสหรือว่ากางเกงอะถ้าไม่ใช่ของพาทีสอะจะค่อนข้างลำบากนิดนึง เพราะมันจะยาวมากทุกคน แล้วก็กลายเป็นว่ากางเกงอะค่ะ เป้าอะมันก็จะห้อยอยู่อะไร <laughs> มันก็ไม่เป็นรูปเป็นร่างทุกคน บางครั้งกางเกงเขาใส่แบบ5ส่วน 5ส่วนของเขาอ่ะเป็นกางเกงที่ใส่เป็นขายาวของเราพอดีอ่ะทุกคนคิดดูเหมือนกันนะ ใครมีปัญหาเรื่องพวกนี้ก็ส่งมาพูดคุยกันได้นะคะทุกคน แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย